สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายทำพิณวุฒิศิลป์คัสตอมช็อปพิณนะครับโดยผมวุฒิศิลป์ pin hand made นะครับ มื้อนี้นะครับเราจะมาเบิง พามาเบิงวิธีการ ขัดเงานะครับ ขัดให้ขัด ให้ขึ้นเงานะครับ หลังจากนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมได้ลง ลงการขัดหลังจากที่เคลือบพ่นเคลือบรอบสุดท้ายแล้วๆนะครับก็ได้ขัด กระดาษทราย ขัดหลุมเปลือกส้มขัดหลุมเปลือกส้มมาแล้วนะครับแล้วก็มาปั้นกระดาษทรายน้ำนะครับไล่เบอร์ปั้นกระดาษทราย ปั้นกระดาษทรายน้ำไล่เบอร์นะครับตั้งแต่เบอร์ หกร้อยนะครับจนมาถึงเบอร์ สองพัน นะครับตอนนี้ก็ลงเบอร์ สองพัน เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการขัดฟิล์มนะครับ ขัดเงา ให้ขึ้นฟิล์มนะครับ ตัว body นะครับเป็นพิณ โปร่งไฟฟ้าไม้มะฮอกกานีนะครับ คือเขาขัดปั้นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราจะมาขัดเงาให้ขึ้นฟิล์มนะครับ การขัดนะครับทาง ค่ายผมทางผมก็สิใส่ ยาขัดหยาบนะครับยาขัดหยาบโซล่า นะครับ ใช้ยาขัดหยาบโซล่าตัวนี้นะครับ ขัดกับผ้านะครับเป็น เครื่องมือเป็น ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองนะครับ ใช้กับสว่านแท่นนะครับ เราจะมาขัดหยาบมาขัด ขัดให้มันเงานะครับ ก็จะเอา ยาโซล่าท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 า ทาให้ทั่วๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำพิณนะครับในแบบฉบับของวุฒิศิลป์นะครับ ทางค่ายอื่นเพิ่นก็อาจสิมีวิธีหรือว่ามีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละท่านนะครับแต่ละคนแต่ละค่ายนะครับก็จะเฮ็ดบ่คือกันนะครับ แล้วผมกับอาจารย์ ที่ผมไปร่ำเรียนมาเพิ่นสอนมาแนวนี้นะครับก็ เป็นแนวนี้ นะครับ เราจะมาดูกันว่าขัดแล้วมันจะเงาไหม ปรับรอบไม่ต้องเร็ว ก็ การขัดก็จะใช้น้ำหนักมือกดเบาๆนะครับ ถ้าเราทำสูตรนี้นะครับมันก็จะ ขึ้นฟิล์มเรียบนะครับเรียบเงาเป็นกระจกเลยนะครับ มันจะไม่มีรอยจะไม่มีหลุมเปลือกส้มนะครับจะไม่มีหลุมเปลือกส้ม อุ้ย ดูว่ามันมีรอย เป็นเส้นขนแมวไหม ถ้ามันยังเป็นรอยเนี่ยพอเราขัดแล้วมันก็จะ ก็จะเงานะครับ ก็จะเงาขึ้นมาเลย เงาเลยนะครับเริ่มเงาขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มเงาแล้ว ก็จะ ค่อยๆขัดไปนะครับค่อยๆขัด เป็น เป็นจุดเป็นจุดเป็นนาเป็นนาไปนะครับ จะใช้มอเตอร์รอบช้านะครับ ใส่รอบไว้ใส่รอบไว้แล้วเนื้อและเกลือจะแตกนะครับมันจะร้อน พวกนี้เวลาขัดน้ำยาพวกนี้มันจะร้อนนะครับ ถ้าเราใช้รอบเร็วเกินไปนะครับเนื้อแลกเกอร์เราก็จะแตก มัน คือมันจะกัดจน เนื้อแลกเกอร์แตกทะลุถึงเนื้อไม้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้รอบช้าค่อยๆขัด ค่อยๆปั่นเบาๆ เดี๋ยวเราจะมีน้ำยาเช็ดเงาอีกทีหนึ่งในตอน ในขั้นตอนการจบงานนะครับ ในขั้นตอนจบงาน เราจะมีน้ำยาเช็ดเงาอีกทีหนึ่ง นะครับมันก็จะเงา แว่งแบบนี้เลยนะครับ เริ่มเงาแล้วนะครับ เป็นเนื้อฟิล์มขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนการ เคลือบเงานี่ค่อนข้างที่จะ ที่จะช้านะครับ สำหรับ สำหรับค่ายผมนะ สำหรับค่ายพิณ วุฒิศิลป์นี่ครับ ขั้นตอนการทำงาน งานพิณไฟฟ้านะครับ มันสิมาซ่าอยู่ขั้นตอนนี้แหละครับ ใช้เวลา เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับสำหรับการ การเคลือบเงานะครับ ไหนจะอุดร่องเสี้ยนนะครับอุดร่องเสี้ยนพ่นก็ได้วันละรอบ บางทีฝนตก ก็พ่นไม่ได้อย่างนี้ก็จะเสียเวลา พอพ่นเสร็จเราก็ต้องมาขัดนะครับมาขัดแล้วก็ต้องมาปัด มาปัด มาปัดเงาอีกที่หนึ่งนะครับ บางค่ายก็จะ พ่นแล้วก็แล้วเลยนะครับอันนั้นก็ก็แล้วแต่นะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น หลักการเป็นการทำงานของ แต่ละค่ายแต่ละบุคคลนะครับกับบ่คือกันนะครับการทำงานจะไม่เหมือนกันนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับบ่แม่น ใช้เวลาสี่ห้ามื้อสองสามมื้อนะครับ ถ้าเป็นงานสเปคสูงๆนะครับ เนื้อไม้เคลือบยากๆเนี่ยนะครับ เฉพาะขั้นตอนการเคลือบก็ กินเวลาไปรวม สองอาทิตย์ เฉพาะการเคลือบนะครับ นะครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เห็นไหมเห็นความเงาไหมมันจะเริ่มเงาแล้วนะครับ เริ่มเงาแล้วนะครับ ขึ้นฟิล์ม ก็จะค่อยๆขัดไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ขั้นตอนที่ ใช้เวลาคือกันครับแล้วก็เร่งบ่ได้นะครับมือต้อง มือต้องเบาแล้วก็นิ่งๆนะครับ ต้องกดให้เสมอเสมอกันนะครับ ถ้ากดหลายกับกดแห้งก็บ่ได้นะครับ งานเราก็จะเงา ทาก็ทาแล้วก็ พักไว้สักแป๊บนึงสิก็ได้ให้เนื้อแลกเกอร์ให้เนื้อน้ำให้น้ำยาเขา ทำปฏิกิริยากับเนื้อแลกเกอร์ก่อนนะนะเขาจะเอาไปขัด นี่คือขั้นตอนการ ขัดเงานะครับ การทำงานพิณการเคลือบเงานะครับ ในแบบฉบับของวุฒิศิลป์คัสตอมช็อปพินนะครับ พิณไฟฟ้าทุกตัวต้องผ่านขั้นตอนนี้ พิณที่เคลือบฟิล์มนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าจะเคลือบถ้าจะเอาตั้งแต่ตอนเคลือบเสร็จเลยมันก็ได้เด้ แต่มันก็ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ มันจะเป็นผิวเปลือกส้มมันนะมันจะเป็นรอย มันเป็นห้อยแลกเกอร์ เป็นหลุมเป็นหลุมตะปุติปิ ถ้าเราขัดแบบนี้ขัด มันมันก็จะเรียบใสเหมือนกระจก อุ้ย โอ้ย นี่ตกลงไปในน้ำยา โอ้ย ทำยังไงล่ะทีนี้ ตกลงไปแนวนี้ เช็ดผ้าด้วย จะใช้ตัวขัดตัวไหนก็ได้นะครับ ที่รอบ รอบรอบไม่เร็วจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นถ้าเป็นมอเตอร์มอเตอร์ลูกหมูนี่ มันเร็วเกินไปนะครับ มันจะแตก นะครับคลิปนี้ผมก็ที่ ปล่อยยาวในจังหน่อยนะครับปล่อยคลิปยาวเลยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นขั้นตอนการทำงาน อ่าครับเริ่มเงาแล้วนะครับ ตรงไหนที่มันยังเป็นรอย อยู่เราก็จะเอาน้ำยาใส่แล้วก็ขัดลงไปอีกนะครับ ต้องไม่ให้มีเส้นเป็นรอยเส้นขนแมวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีขั้นตอนการ เอาน้ำยาเช็ดเงามาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อลบรอย ลบรอยผ้าเนี่ยลบรอยเขาเรียกว่าอะไร เป็นห้อยขนแมวนะรอยขนแมว รอยเส้นขนแมวนะครับเราจะไม่ให้มีนะครับ ครับ นะครับถ้าขัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ ก็จะเงา เห็นบ่พี่น้องมัน มันมืดเนาะเออนี่ถึงจะเห็นความเงา มันสว่างเกินเมื่อกี้มันบ่เห็น <laughs> เงาอย่างนี้เลย ถ้าเราขัดละเอียดนะครับถ้าเราขัดด้วยกระดาษทรายปั้นน้ำละเอียดนะครับมันก็จะ มันก็จะขึ้นเงาขึ้นฟิล์มดีขึ้นขึ้นเร็วขึ้นดีนะครับ มันจะบ่มีห้อยเส้นขนแมวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ขัดละเอียดบ่ดีขัดละเอียดบ่ละเอียดนะครับ เวลาเขามาปัดเอามาปัดแบบนี้มันก็จะ มันก็จะเป็นห้อยยังเป็นรอยกระดาษทรายอยู่นะ ถ้ากระดาษทรายเบอร์หยาบเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องจบกระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ จบงานขัดปั่นน้ำด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุด ก็คือกระดาษทรายเบอร์สองพันนะครับ แล้วเราค่อยมาปั่นเงานะครับมันจะเงาสวยนะครับ เราก็จะขัดไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> โอเคครับผม ก็จะปัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเงาขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สวัสดีครับเอา